สวัสดีครับ กลับมาเจาะลึกเรื่องราวที่น่าสนใจด้วยกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะคุยกันถึงคู่พี่น้องที่เป็นเหมือนเสาหลักจริง ๆ ของวงการเพลงร็อกไทย คืออัสนี-วสันต์ครับผม หลายคนคงคุ้นชื่อคุ้นเพลงกันดีอยู่แล้วล่ะ
ใช่ค่ะ เรียกได้ว่าเป็นตำนานเลยก็ได้นะคะสำหรับสองท่านนี้
ครับ เราก็มีข้อมูลเกี่ยวกับเส้นทางดนตรีแล้วก็ผลงานสำคัญสำคัญของพวกเขามาพอสมควร เป้าหมายวันนี้ก็คือไม่ใช่แค่ทบทวนประวัตินะครับ แต่เราอยากจะทำความเข้าใจให้ลึกขึ้นไปอีกว่าอะไรคือแก่น อะไรที่ทำให้พวกเขายังคงเป็นตำนานอยู่จนถึงทุกวันนี้
อืม
แล้วก็บทบาทสำคัญของเขาโดยเฉพาะยุค 80 ยุค 90 เนี่ยโอ้โห เป็นยุคทองเลย
ใช่ค่ะ การพูดถึงอัสนี-วสันต์นี่มันเหมือนกับมองย้อนไปดูประวัติศาสตร์ช่วงหนึ่งของเพลงไทยเลยนะคะ การที่พวกเขาดังมาก แล้วก็ยืนระยะได้นานขนาดนั้นเนี่ยมันต้องมีอะไรมากกว่าแค่เพลงฮิตแน่นอนค่ะ
เริ่มกันที่ทำความรู้จักกันก่อนนิดนึงเผื่อบางท่านอาจจะยังใหม่ๆ อัสนี-วสันต์ก็คือคุณอัศนีโชติกุลหรือพี่ป้อมนะครับ แล้วก็คุณวสันต์โชติกุลหรือพี่โต๊ะสองคนพี่น้องเลย
ค่ะ จุดที่น่าสนใจมาก ๆ ตั้งแต่แรกเลยก็คือการเป็นคู่พี่น้องเนี่ยแหละค่ะ ในวงการเพลงร็อกตอนนั้นอาจจะไม่ได้เจอบ่อยนักนะคะ โดยเฉพาะที่แบบเป็นแกนหลักของวงเลย คือการมีความสัมพันธ์แบบเนี้ยมันอาจจะส่งผลต่อเขาเรียกว่าอะไรนะ เคมีในการทำงาน การทำเพลง หรือแม้แต่แบบการรับมือกับความสำเร็จ ความกดดันต่างๆ ด้วยค่ะ
น่าสนใจครับ แล้วในแง่บทบาททางดนตรี ที่เราทราบกันดี พี่ป้อมอัศนีก็คือร้องนำหลักเลย แล้วก็กีตาร์โซโล่โอ้โห ลายมือหรือ sound กีตาร์โซโล่ของพี่ป้อมนี่เป็นเอกลักษณ์มากๆนะครับ ฟังปุ๊บรู้เลย
ใช่ค่ะฟังปุ๊บรู้เลย อันเนี้ยจริง เสียงกีตาร์ของอัสนีโชติกุลเนี่ย มีความเป็นร็อกที่มันผสมสำเนียงบลูส์เข้าไปค่อนข้างชัดเจน มันไม่ใช่แค่โซโล่เร็วๆหวือหวาอย่างเดียวนะคะ แต่มันมีความรู้สึก มีเมโลดี้ที่แบบมันติดหูแล้วก็มีพลัง เป็น sound ที่หนักแน่น แต่ก็ฟังง่ายด้วยนะ เออ ซึ่งยุคนั้นอาจจะหาไม่ง่ายนักนะคะอันนี้น่าจะเป็นปัจจัยสำคัญอย่างหนึ่งเลยที่ทำให้เพลงเขาโดดเด่นขึ้นมาค่ะ
ครับผม ส่วนพี่โต๊ะวสันต์น้องชายนอกจากจะร้องนำในหลายเพลงฮิตเหมือนกันนะ ยังรับบทบาทสำคัญคือเป็นมือกีตาร์ rhythm ด้วย ตรงนี้ก็น่าสนใจนะครับ เพราะ rhythm กีตาร์ดีๆ นี่คือรากฐานสำคัญของเพลงร็อกเลย
แน่นอนค่ะสำคัญมาก การมีริทึมกีตาร์ที่มันมั่นคง แน่น ๆ จังหวะเป๊ะๆเนี่ย มันเหมือนปูพรมเลยค่ะ ปูพรมให้เสียงร้องกับกีตาร์โซโล่ได้แบบเฉิดฉายได้เต็มที่ การที่พี่น้องสองคนแบ่งหน้าที่กันชัดเจนแบบนี้ คนหนึ่งสร้างสีสันด้วยโซโล่ อีกคนคุมจังหวะ คุมคอร์ดหลักด้วยริทึมมันน่าจะสร้างความสมดุล ความกลมกล่อมมากๆ ให้กับเพลงโดยรวมนะคะ ลองนึกภาพว่าถ้าขาดส่วนใดส่วนหนึ่งไป เพลงมันอาจจะหงโหวงไปเลยก็ได้
อ๋อ ครับครับ แล้วการที่มีนักร้องนำสองคนล่ะครับ คือเสียงพี่ป้อมจะทรงพลังดุดันหน่อย ในขณะที่เสียงพี่โต๊ะจะมีความนุ่มนวลกว่า การผสมผสานสองเสียงนี้มันส่งผลยังไงครับ
เป็นคำถามที่ดีค่ะ คือการมีนักร้องนำสองคน เสียงคนละแบบ คนละ character เนี่ย มันเปิดโอกาสให้เพลงมันมีอารมณ์ที่หลากหลายมากขึ้นค่ะ เพลงที่ต้องการความหนักแน่นจริงจังหน่อย ก็อาจจะใช้เสียงพี่ป้อมเป็นหลัก ส่วนเพลงที่ต้องการความรู้สึกผ่อนคลาย หรือมุมมองที่มันอ่อนโยนกว่า ก็อาจจะเป็นเสียงพี่โตะหรือบางเพลงก็มีร้องประสานการร้องตอบโต้กัน มันก็สร้างมิติที่น่าสนใจทำให้เพลงไม่น่าเบื่อเลยค่ะ นี่อาจจะเป็นอีกเคล็ดลับความสำเร็จของพวกเขาก็ได้นะคะ
อ๋อ เข้าใจเลยครับ ทีนี้พอพูดถึงจุดเริ่มต้น จุดแจ้งเกิดจริง ๆ ของชื่ออัสนี-วสันต์ ก็ต้องย้อนไปอัลบั้มแรกในนามคู่นี้เลย บ้าหอบฟางปี2529 หรือ 1986 แค่ชื่ออัลบั้มนี้ก็ไม่ธรรมดาแล้วนะครับตอนนั้น
ใช่ค่ะ บ้าหอบฟางนี่มันไม่ใช่แค่ชื่ออัลบั้มนะ แต่มันเหมือนเป็นคำประกาศอะไรบางอย่างเลย การเลือกใช้ชื่อนี้ในปี 2529 ซึ่งสังคมไทยตอนนั้นก็อาจจะยังไม่ได้เปิดกว้างเท่าตอนนี้นะคะ มันแสดงถึงความกล้า ความแตกต่าง แล้วก็อาจจะสะท้อนมุมมองบางอย่างที่พวกเขามีต่อสังคม หรือต่อการทำงานในวงการดนตรีก็ได้
เหมือนบอกว่าไม่ได้มาเล่น ๆ นะ มาพร้อมไอเดียมาพร้อมมุมมองที่ชัดเจน
ใช่ค่ะ มีความเป็นไปได้สูงเลย อัลบั้มนี้เลยไม่ใช่แค่การรวมเพลง แต่มันคือการนำเสนอตัวตนคิดทางดนตรี ในฐานะศิลปินคู่ แม้ว่าช่วงแรก ๆ อาจจะยังไม่ได้แบบโหดังเปรี้ยงปร้างทันที แต่มันคือหมุดหมายสำคัญที่ปักลงไปแล้วว่านี่คืออัสนี-วสันต์และนี่คือแนวทางของพวกเขา
แล้วหลังจากนั้น โอ้โห เส้นทางเปิดกว้างเลยนะครับ กลายเป็นเจ้าพ่อเพลงฮิตจริง ๆ มีเพลงดังเยอะมาก เยอะจริง ๆ ครับ ตรงนี้แหละที่น่าทึ่ง ยกตัวอย่างเพลงที่แบบโอ้โหร้องกันได้ทั่วบ้านทั่วเมือง ก็เคยสัญญาอย่างเงี้ย เพลงนี้โดนใจคนอกหักสุด
อืม ก็เคยสัญญานี้เป็นตัวอย่างที่ดีมากค่ะ ของการผสมดนตรีร็อกที่มันเข้าถึงง่าย เนื้อหาก็กินใจคนฟัง เมโลดี้ก็ติดหู เสียงร้องก็ถ่ายทอดอารมณ์ได้ดี แล้วก็แน่นอนโซโล่กีตาร์ที่เป็นเอกลักษณ์ มันลงตัวไปหมดเลยค่ะ หรืออย่างเพลงยินดีไม่มีปัญหาที่จังหวะสนุกสนุกหน่อย เนื้อหาให้กำลังใจ ก็กลายเป็นเหมือนเพลงชาติประจำตัวของพวกเขาไปเลยเหมือนกันนะคะ
ใช่ครับ แล้วก็มีเพลงอย่างบังออนเอาแต่นอน ตอนนั้นนี่เนื้อหาแปลกใหม่มาก มีความขี้เล่นทะลึ่งนิดๆ หรือเพลงช้าๆ ซึ้งๆ อย่างได้อย่างเสียอย่าง อันนี้ก็พูดถึงสัจธรรมชีวิตได้ลึกซึ้งมากๆเลย
ใช่ค่ะ การที่พวกเขาทำเพลงได้หลาย ๆ แนวจริง ๆ ทั้งร็อกหนัก ๆ ร็อกสนุก ๆ เพลงช้ากินใจ หรือแม้แต่เพลงเนื้อหาเสียดสีสังคมนิดๆอย่างบังออน หรือสะท้อนปรัชญาชีวิตได้อย่างเสียอย่างเนี่ย มันแสดงให้เห็นถึงความสามารถในการแต่งเพลง เรียบเรียงดนตรีที่มันรอบด้านมากๆค่ะ ไม่ได้ยึดติดอยู่กับแนวทางเดียวเลย
ครับผม และอย่างเพลงยุคต่อๆมา หัวใจสะออน เพ้อปันใจ อยากได้ยินว่ารักกัน สิทธิ์ของเธอ พวกนี้ก็ยังฮิตต่อเนื่อง แล้วก็ยังคงความเป็นอัสนี-วสันต์ไว้อย่างชัดเจนมาก
ถูกต้องค่ะ เพลงเหล่านี้ยิ่งตอกย้ำความสำเร็จ แล้วก็ทำให้พวกเขายืนอยู่ในแถวหน้าของวงการเพลงไทยได้นานมากจริง ๆ การมีเพลงฮิตเยอะขนาดนี้มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะ มันสะท้อนถึงความเข้าใจในตลาดเพลง ความสามารถในการจับความรู้สึกของคนฟังในแต่ละยุค แล้วก็ที่สำคัญคือการรักษามาตรฐานคุณภาพของงานไว้ได้ตลอด เพลงเหล่านี้มันไม่หายไปไหนนะคะ มันกลายเป็นส่วนหนึ่งของความทรงจำ เป็นวัฒนธรรมเพลงป๊อปร็อกของไทยไปแล้วจริง ๆ
พอเรามองภาพรวมทั้งหมดนี้แล้วเนี่ยคำว่าตำนานที่คนมอบให้อัสนี-วสันต์ มันก็ดูสมเหตุสมผลมากเลยนะครับ ไม่ใช่แค่ศิลปินที่ดัง แต่เป็นผู้ที่มีส่วนสำคัญในการ shaping หรือแบบกำหนดทิศทางดนตรีร็อกไทยในยุค 80-90 เลยก็ว่าได้
ใช่เลยค่ะ คำว่าตำนานในที่นี้มันไม่ได้หมายถึงแค่ความดังหรือยอดขายอย่างเดียวนะคะ แต่มันคืออิทธิพลค่ะ อิทธิพลที่พวกเขาส่งต่อให้วงการเพลง ซึ่งอิทธิพลที่ว่านี้ก็อาจจะรวมถึงการเป็นแรงบันดาลใจให้ศิลปินรุ่นน้องๆ การสร้างมาตรฐานใหม่ๆ ให้กับงานเพลงร็อกยุคนั้น ทั้งในแง่ของ sound ดนตรี การเขียนเพลง หรือแม้แต่การแสดงสดด้วยค่ะ กันมา แม้ข้อมูลเชิงลึกอาจจะไม่ได้มีเยอะมากนะคะ แต่เราพอจะคาดเดาได้ว่า sound กีตาร์ของพี่ป้อมอัสนีโชติกุลเนี่ย น่าจะเป็นหนึ่งในอิทธิพลที่ชัดเจนที่สุด การผสมร็อกกับบลูส์ที่มันลงตัว แล้วก็ติดหูแบบเนี้ยน่าจะสร้างแรงบันดาลใจให้นักกีตาร์รุ่นหลังๆ เยอะมากค่ะ นอกจากนี้การที่พวกเขาสามารถทำเพลงร็อกให้มัน mass ได้เข้าถึงคนหมู่มากได้ โดยที่ไม่เสียตัวตนความเป็นร็อกไป ก็น่าจะเป็นอีกบทเรียนสำคัญที่ศิลปินรุ่นต่อๆมาได้เรียนรู้จากพวกเขาค่ะ
แล้วบทบาทในการพัฒนาวงการเพลงร็อกไทยล่ะครับ ถือว่าสำคัญมากน้อยแค่ไหน
สำคัญมากค่ะในช่วงทศวรรษ 80-90 นี่ถือเป็นยุคทองของร็อกไทยเลย มีวงร็อกขึ้นมาเยอะมาก อัสนี-วสันต์ถือเป็นหัวหอกคนสำคัญเลยนะคะ ที่ช่วยผลักดันให้แนวนี้มันได้รับความนิยมในวงกว้าง พวกเขาพิสูจน์ให้เห็นว่าเพลงร็อกที่มีคุณภาพ เนื้อหาดีๆ เนี่ย มันประสบความสำเร็จในเชิงพาณิชย์ได้แบบงดงามเลย ซึ่งมันก็เป็นการเปิดทางสร้างความมั่นใจให้ศิลปินร็อกรุ่นน้องๆ ให้กล้าที่จะนำเสนอผลงานตัวเองมากขึ้นด้วยค่ะ
เหมือนกับว่า พวกเขาช่วยยกระดับมาตรฐาน หรือความคาดหวังของคนฟังที่มีต่อเพลงร็อกในยุคนั้นขึ้นไปอีก
เป็นไปได้มากค่ะ เมื่อมีศิลปินระดับนี้สร้างงานดีๆ ออกมาเรื่อยๆ มันก็เหมือนเป็นการสร้างบรรทัดฐานใหม่ๆ ทั้งเรื่อง production การแต่งเพลง การแสดงสด ซึ่งมันส่งผลดีต่อภาพรวมวงการทำให้เกิดการแข่งขันการพัฒนาคุณภาพกันมากขึ้นค่ะ
สรุปแล้วนะครับจากที่เราเจาะลึกกันมา อัสนี-วสันต์ก็คือ ไม่ใช่แค่คู่พี่น้องศิลปินร็อกธรรมดา แต่เป็นเหมือนสถาบันทางดนตรี เป็นสัญลักษณ์ของยุคสมัยเลย มีบทบาทชัดเจนทั้งพี่ป้อมร้องนำโซโล่กีตาร์เอกลักษณ์ และพี่โต๊ะร้องเสริมริทึมกีตาร์ที่เป็นรากฐานมั่นคง แจ้งเกิดจากบ้าหอบฟางในปี 2529 ที่เป็นเหมือนคำประกาศตัวตน แล้วก็สร้างเพลงฮิตมากมายจริง ๆ ที่มันไม่ได้ดังแค่วันนั้น แต่มันยังอยู่ในวัฒนธรรมเพลงไทยมาจนถึงทุกวันนี้ และที่สำคัญคืออิทธิพลต่อการพัฒนาวงการเพลงร็อกไทยด้วย
คือส่วนผสมที่ลงตัวมาก ๆ ระหว่างฝีมือทางดนตรี ความสามารถในการแต่งเพลงที่เข้าถึงคนฟัง แล้วก็ความเข้าใจในธุรกิจเพลง ทั้งหมดนี้แหละค่ะที่ทำให้พวกเขากลายเป็นตำนานอย่างแท้จริง พอเราพิจารณาจากบทบาทที่แตกต่าง แต่ก็ส่งเสริมกันของสองพี่น้องนะคะ ทั้งเรื่องแบ่ง part กีตาร์การร้องหรือแม้แต่ภาพลักษณ์ที่เราพอจะสัมผัสได้ มันก็มีคำถามหนึ่งที่น่าสนใจผุดขึ้นมานะคะ คือเรามักจะมองไปที่ความสามารถส่วนตัวของแต่ละคน หรือคุณภาพเพลงเป็นหลักเนาะแต่จริง ๆ แล้วพลวัตของความเป็นพี่น้อง ความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิด การทำงานร่วมกันหรือแม้แต่ความขัดแย้งที่อาจจะมีบ้างระหว่างทาง มันมีส่วนหล่อหลอมให้เกิดเป็นดนตรีที่เป็นเอกลักษณ์ของอัสนี-วสันต์แล้วก็ส่งผลต่อความสำเร็จที่ยาวนานขนาดนี้มากน้อยแค่ไหน นอกเหนือจากฝีมือหรือพรสวรรค์ส่วนตัว มันอาจจะเป็นเคมีพิเศษบางอย่างระหว่างพี่น้องคู่นี้หรือเปล่า ที่ทำให้ทุกอย่างมันลงตัวยืนยงมาได้ขนาดนี้ ก็น่าจะเป็นประเด็นที่น่าเก็บไปคิดต่อได้นะคะสำหรับคนที่อยากจะเข้าใจเบื้องลึกของตำนานคู่นี้ให้มากขึ้นไปอีกค่ะ